บางครั้งเวลาเราเปิดร้านกาแฟเรามักจะเอาความชอบของเราเป็นที่ตั้ง สุดท้ายความชอบเหล่านี้มันอาจจะไม่มีกลุ่มลูกค้าที่ชอบเลยก็ได้ สิ่งที่สำคัญคือต้องรู้ว่าเราจะขายกลุ่มลูกค้าคนไหน ลูกค้าเหล่านั้นมีจริงอยู่ไหม มีกำลังซื้อตามที่เราต้องการจริง ๆ หรือเปล่า อย่างที่ 2 พี่มองว่าเรื่องของคอนเซปต์ร้านแน่นอนแหละว่าต่อให้เป้จะทำร้านเล็กๆ หน้าบ้านเป็น slow bar เป็น speed bar เป็น kiosk เป็น stand alone สิ่งที่ทำให้ลูกค้าจดจำได้ง่ายก็คือคอนเซปต์เราจะขายกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่ม mass การออกแบบ journey ออกแบบประสบการณ์ลูกค้าก็คนละแบบนะ ฉะนั้นพี่มองว่าต้องเข้าใจในเรื่องของกลุ่มลูกค้าและคอนเซปต์ร้านเป็นหลัก 3 ก็คือเรื่องของทำเล พี่มองว่าทำเลเนี่ยเป็นอะไรที่เลือกผิดเลือกใหม่ไม่ได้นะ ต้องวิเคราะห์ให้ออกว่าไอ้ทำเลที่เราจะเปิดร้านเนี่ยมันมีกลุ่มลูกค้าจริง ๆ ใช่ไหม traffic การเข้าถึงดีไหมร้านที่เราต้องการเปิดเนี่ยทำเลนี้ต้องการที่จอดรถหรือเปล่า แต่การมองเห็นต้องดี ฉะนั้นต้องเลือกให้ถูกว่าทำเลไหนลงทุนแล้วผลตอบแทนมันคุ้มค่าอันเนี้ยสำคัญ ต่อมาก็ต้องดูในเรื่องของงบประมาณการเปิดร้านแหละว่าสุดท้ายแล้วเงินเรามีเท่าไหร่ แล้วเราควรจะ invest ไปกับอะไรบ้าง อันนี้ต้องแบ่งเงินสัดส่วนให้เป็นก้อน เยอะน้อยไม่ว่า แต่ต้องแบ่งให้ถูกว่าควรจะลงทุนกับอะไร แบ่งเงินแล้วก็อาจจะต้องมานั่งคำนวณถึง feasibility หรือการเข้าสู่จุดคุ้มทุน และโอกาสความเป็นไปได้ของธุรกิจ ไอ้ธุรกิจที่เราจะทำเนี่ยค่าเช่าเท่านี้พนักงานกี่คน ค่าน้ำค่าไฟเท่าไหร่ ขายกี่แก้ว แล้วมันถึงจะถึงจุดคุ้มทุน บางที run ออกมาแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่คิดออกมาเนี่ยโอ้โหกว่าจะถึงจุดคุ้มทุน 100 แก้ว มันมีความเป็นไปได้ยากมากในการแข่งขันในยุคนี้ อะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องเปลี่ยนแผนใหม่เปลี่ยนราคาใหม่เปลี่ยนกลุ่มลูกค้าใหม่เปลี่ยนการลงทุนใหม่ก็ได้ แล้วก็ดูเรื่องของ break even point แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่อเดือน แน่นอนว่าเรามีค่าใช้จ่ายเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่ไอ้รายได้ที่เราจะได้รับน้อยสุด เช่น ขายได้วันละ 80 แก้วจะมีกำไรไหมขายได้ 100 แก้วจะมีกำไรเท่าไหร่ และไอ้ในระหว่างทางเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ขายเครื่องดื่มแค่กาแฟแก้วเดียว อาจจะขายเบเกอรี่ อาจจะขายครัวซอง อาจจะขายมันบด <laughs> ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดเราสมมุติว่าทำออกมาได้ แล้วเราสามารถหาสินค้ามา bundle ได้ จุดคุ้มทุนมันก็จะถึงเร็วขึ้น การตลาด marketing ก็เป็นเรื่องสำคัญทุกวันนี้มีเครื่องมือมี tool ต่างๆ ให้เราเลือกใช้เยอะมากมีแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เราสามารถที่จะเลือกการทำโฆษณาให้เหมาะสม การใช้ฟอนต์ mood and tone เรื่องของ branding ก็สำคัญไม่แพ้กัน ฉะนั้นไม่เกี่ยวนะว่าร้านเราเล็กๆหน้าบ้าน ไม่ต้องทำ CI brand ไม่ต้องทำ mood and tone ไม่ต้องสื่อสารการตลาดอันนี้คือไม่ใช่นะ คือจริงๆ แค่ร้านมีป้ายไวนิลมีป้ายเมนู เสื้อที่เราใส่ผ้ากันเปื้อนที่เราใส่มันก็คือแบรนด์อย่างหนึ่งแล้ว สุดท้ายพี่มองว่าสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการมีความรู้ความเข้าใจ ทุกอย่างเนี่ยบางทีเราอาจจะมีความพร้อมในทุกๆด้าน แต่สุดท้ายในการทำเครื่องดื่มออกมาการเปิดร้านกาแฟหนึ่งร้านมันมีองค์ประกอบเหล่านั้นเยอะ skill ต้องมีการ extraction shot การดูในเรื่องของเบอร์บดการดูในเรื่องของเมนู recipe ที่ใช้ราคาขายต่อแก้ว หรือเทคนิคต่างๆ ในการที่จะบริหารธุรกิจให้มันเติบโตและยั่งยืนได้อันนี้สำคัญมากๆ ถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันก็สำเร็จไม่ได้ ขาด skill ทุกอย่างดีก็ไม่ success มี skill แต่ไม่เตรียมความพร้อมเลย อันนี้ก็ไม่ success เช่นเดียวกัน และถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีที่ปรึกษาด้านการเปิดร้านกาแฟ WorldWideCoffee ก็ยินดีให้คำปรึกษาแบบครบวงจรครับ